คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
ครับ โอ้ น่ารักแต่เนาะน่ารักแต่เนาะ
นั่งลง
นั่งลงนั่งลงเร็ว
นั่ง นั่งลงโอ้ไปจะรถเฮ้ยถอย
นั่งลงนั่งลงโอ้จะหักตัวละ เก่งเก่งเก่ง โอ้พี่น้องเบิ่งความสวยงาม น้องช้างครับผม ฮ่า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  น้องช้างแสนรู้ครับผม ป้อนนมช้างพี่น้องเนาะดูดกินเลยครับผม วิธีการป้อนนมช้าง เอาครับพี่น้องครับผม มื้อนี้กะมี แนวทางเด้อครับพี่น้องเนาะครับผมก่อนอื่นกะ เก่ามาเชียร์กะขอสวัสดีพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้กะเป็นแนวทาง เลขลับจากกทมโทรบอกปู่ครับผม ครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดวังหันกัด มือเลขออกครับผมปู่กับโทรมาเปลี่ยนตัวเลขครับผมหลังจากที่เพิ่นให้5บน5ล่างเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับพ่อเพิ่นมาเปลี่ยนตัวเลขกะเลขกะหลุดไปเลยครับผมน่าเสียดายครับผม ครับ งวดวังหันเพิ่นให้หลัก10 5ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้อง FC ได้ ตามคลิปของเก่ามาเชียร์กันน้ำเชียร์ครับผม ครับเป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะครับผม ครับพี่น้องครับผม มีพี่น้อง FC หลายท่านก็โทรมาสอบถามกับน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์อยู่ครับว่า งวดนี้ได้บ่ครับผมครับ เก่ามาเชียร์ก็เลยโทรไป หาปู่ครับผม ปู่ก็ว่าเพิ่นก็สิให้อยู่คือเก่าล่ะครับผมครับ เอาเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเบิ่งครับผมเพื่อได้โชว์ได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะ กับเลข จากกทมโทรบอกปู่ครับผมครับ งวดวังหันกับ ปู่มาเปลี่ยนตัวเลขอะหลุดเนาะพี่น้องเนาะเป็นที่น่าเสียดายครับผมหลังจากที่ปู่ ลงไปก่อนหน้านี้ก็คือ วิ่งบนวิ่งล่าง5ครับผม ครับ เอาพี่น้อง ก็เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะนำตัวเลขมาให้เด้อครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นตัวใดครับผม นี่ก็เป็น อยู่ทาง พะเนียดของช้างอยุธยาเด้อครับพี่น้องครับผม มีบรรยากาศ น่ารักน่ารักของน้องช้างประกอบกับแนวทางที่เก่ามาเชียร์ได้นำเสนอเด้อครับผมครับ ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นตัวใดครับผมงวดนี้ เอาครับพี่น้องครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลับจากกทมโทรบอกปู่ ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางตัวเลขให้กับลูกกับหลานส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม เช่นเคยเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ในเด้อครับผมครับ งวดวันที่1พฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะครับผมปู่ก็ให้มาเป็นเลข2ตัวคือเก่าเด้อครับผมบ่ได้เป็นเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผมให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม เลขมีอยู่4หางครับผมปู่ว่ากะ กลับเบาๆครับพี่น้องเนาะตรงๆครับผมก็มี59 39ครับผม57 97ครับผม เป็นเลข4หางเด้อครับพี่น้อง ปู่ โทรมาบอกครับผม ว่าทางกทมหรือว่า เลขลับจากกทมเพิ่นโทรมาบอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะให้คือเก่าครับผม ครับ จดไว้เด้อครับพี่น้อง59 39 57 97ครับผม เดี๋ยวเก่ามาแชร์จะขึ้นให้เด้อครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับเลขลับจากกทมโทรบอกปู่ครับผม คลิปนี้หรือว่างวดนี้ก็บ่เป็นเลขวิ่งเด้อครับผมครับปู่ก็ให้มาเป็นโตคือเก่านะพี่น้องเนาะ4หางครับผมบนล่างครับผม กลับเบาๆครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับผม มีพี่น้อง FC และท่านก็ โทรมาสอบถาม อยู่ครับผมว่าได้มาไปครับผม ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ เอาพี่น้องก็มีเรื่องเล่าที่ต้องแจ้งอีกเรื่องหนึ่งก็คือแนวทางเลขของพ่อหลองนะครับผมก็มาเชียร์กับพยายามติดต่อพ่ออยู่หลายมืออยู่ครับผม ตอนนี้ยังติดต่อพ่อบ่ได้เด้อครับผม ครับ เป็นคล้ายๆกับว่าโทรศัพท์เพิ่นบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิป งวดว่างหันครับผมก็จะได้เห็นว่า คุยกันกับพ่อแป๊บหนึ่งก็ถูกตัดสายไปครับผม ครับแต่ว่าตอนนี้ยัง บริการฝากหมายเลขโทรกลับอยู่เด้อครับผมครับ จังไดเนาะพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่า พ่อหลองติดต่อบ่ได้เก่ามาเชียร์ก็จะนำ เลขบนต้องมาของพ่อหลองมาลงเด้อครับผม เก่ามาเชียร์กะ พ่อก็สอนอยู่ครับผมสอนเฮ็ดอยู่เลขอันบนต้องมาครับผมเก่ามาเชียร์ก็ทำเป็นอยู่จังใดจะเอามาลงให้เด้อครับผมถ้าเกิดว่า ติดต่อพ่อหลองบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเลขตั้งหลักกับเลขเด่นอาจจะบ่ได้จะได้แต่ เลขบนต้องมา4ตัวที่ งวดว่างหันก็มี0 1 2 3เนาะพี่น้องเนาะ กะเข้าเทิง0เทิง1เลยครับผม ครับ ถ้าจังใดก็ตามนั้นเด้อครับพี่น้องเนาะครับผมสำหรับแนวทางของพ่อหลองครับผม เอาพี่น้องกะ อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันกับ เลขลับ จากกทมโทรบอกปู่ครับผมครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผมกะ แคปหน้าจอไว้ครับผม ครับ บนล่างได้ครับพี่น้องครับผม59 39 57 97ครับผม เลข4หาง ครับผม ครับนี่ก็ เป็นบรรยากาศครับพี่น้องเนาะ ก็มาเชียร์กันน้ำเชียร์กะ นำ บรรยากาศสวยๆงามๆมาให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันประกอบกับ เลขของปู่ด้วยครับผมครับปู่กับบ่ได้ให้สัมภาษณ์เนาะพี่น้องเนาะครับผม เลขลับจากกทม เป็นแนวทางมึงเด้อครับผม ครับท้ายคลิปนี้แอดมินเกามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ของเกามาเชียร์แล้วก็น้ำเชียร์พารวยครับผม ก็มีโชคมีลาภเด้อครับผมในงวดวันที่1พฤศจิกายน65ครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเลขดาลับที่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะครับผม สำหรับเลขที่พี่น้องรอคอยอีก ช็อตหนึ่งก็คือเลข ความฝันน้ำเชียครับผมเดี๋ยวเก่ามาเชียร์ค่ะ จะนำ มาหรือว่าไปสอบถามน้ำเชียเด้อครับผมว่า หลังจากที่ ฝันต่องวดแล้วมีฝันกลางงวดบ่ครับผมเดี๋ยว มารอรับชมกันเด้อครับผมขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่ให้การรับชมรับฟังสนับสนุนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมสวัสดีครับ